สวัสดีเด็กผีทุกคนครับ กลับมาเจอกับพี่อ้นแฟนผีไร้ขนใน UnitedUpdate นะ วันนี้ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจของทัพปีศาจแดงมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคย มีเรื่องเมสันเมาท์ด้วย อืม ไปดูกันว่ามันจริงเท็จแค่ไหน <laughs> อยากได้เหมือนกันนะตัวเนี้ย หลังจากเด็กผีหลายคนได้เห็นฟอร์มของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เพิ่งโชว์ความโหดเร่งสปีดแซงไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้สำเร็จก็คงต้องยอมรับว่าการเจอกันในนัดชิงชนะเลิศของศึก เอฟ เอ คัพวันที่ สาม มิถุนายนนี้ มันสร้างความหวั่นใจให้เด็กผียิ่งนัก จนเริ่มทำใจกันแล้วว่าอาจจะโดนจัดชุดใหญ่ใส่เต็มคาราเบลได้ เพราะว่าแมนซิตี้จะมีแรงจูงใจเป็นพิเศษเมื่อพวกเขากำลังมีลุ้นคว้าทริปเปิลแชมป์เป็นทีมแรกนับตั้งแต่แมนยูในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่เคยทำได้ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แต่ถึงอย่างนั้นเฟร็ดกองกลางชาวบราซิลของทัพปีศาจแดงก็เชื่อว่าทีมของเขาไม่ควรจะเกรงกลัวแมนซิตี้ก่อนจะเผชิญหน้ากันในเดือนหน้า โดยเฟร็ดได้ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ โฟร์โฟร์ทู เอาไว้ว่า จากมุมมองของผมแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นฟุตบอลได้ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กาดิโอลา พวกเขาคว้าแชมป์มามากมายด้วยสไตล์การเล่นที่ชัดเจนมาก พวกเขารู้วิธีรักษาการครองบอลซึ่งมันยากมากๆในการเผชิญหน้ากับพวกเขา แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ เราแพ้ตอนไปเยือนพวกเขาในฤดูกาลนี้ แต่เราเอาชนะได้เมื่อเล่นในบ้านโดยมีฮาแลนด์อยู่ในสนาม ใช่ผมยอมรับว่าเขาเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ แต่เราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและถ้าเราสามารถเล่นฟุตบอลที่ดีที่สุดได้ ผมก็ไม่เห็นว่าทำไมเราถึงจะชนะไม่ได้ล่ะ อืม นี่เป็นไง เฟส เฟสส่งกำลังใจ ส่งแรงใจให้เด็กผีแล้ว อย่าท้อ เชียร์กันต่อไป จะเกิดอะไรขึ้นในวันที่สาม นัดชิงชนะเลิศช่างมัน แต่แมนยูต้องสู้ ต้องเอาให้เต็มที่ โดนกี่ลูกก็แพ้เหมือนกัน ไม่ต้องห่วง เด็กผีพร้อมอยู่เคียงข้าง อืม เป๊ปก็อย่าโหดมากนัก ต้องบอกว่าหลังจากทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุ่มเงินมหาศาลเซ็นสัญญาคว้าตัวจาดอนซานโชมาจากโบรุเซียดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เจ้าตัวก็กลายเป็นความหวังใหม่ของแฟนบอลที่จะเข้ามาแก้ปัญหาเกมรุกทางริมเส้นของแมนยูได้ แต่ว่าสุดท้ายทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นแบบที่คิดเอาไว้เลยครับ เนื่องจากซานโชไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งสมัยที่อยู่กับโบรุเซียดอร์ทมุนด์ออกมาได้ ไม่สามารถสร้าง อิมแพค อย่างที่ถูกคาดหวังเอาไว้ แม้ว่าทางสโมสรจะส่งซานโชไปซ้อมพิเศษที่ฮอลแลนด์มาก็ตาม แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่จนทำให้เอริกเทนฮากต้องตัดสินใจเซ็นสัญญาปีกอีกคนอย่างแอนโทนีเพิ่มเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ และด้วยฟอร์มของปีกวัย ยี่สิบสาม ปีที่ยังไม่กระเตื้องขึ้น จนมีรายงานว่าเอริกเทนฮากเองก็เริ่มเหนื่อยหน่ายกับซานโชแล้ว และอาจจะปล่อยออกจากทีมไปแบบยืมตัว ซึ่งล่าสุดเดอะไวท์ยอร์กตำนานกองหน้าของแมนยูก็เชื่อว่าจาดอนซานโชนั้นใกล้หมดเวลาในการปรับตัวแล้ว หลังจากมีผลงานที่น่าผิดหวังอีกครั้งในซีซั่นนี้ และซานโชเหลือเวลาให้โชว์ของในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดไม่มากแล้ว โดยยอร์กได้ให้สัมภาษณ์กับเดอะมิลเลอร์ว่าใช่ มันเป็นหนึ่งในปริศนาจริงๆนะ เขามีศักยภาพมหาศาลและเป็นความหวังสำหรับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมันเป็นการลงทุนมหาศาลด้วยแถมเขายังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับดอร์ทมุนด์อีก แต่พอเขาย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์มันกลับไม่ได้ผลอย่างที่เราทุกคนคิด เขาต้องดิ้นรนอย่างหนักแถมเจอปัญหาด้านสภาพจิตใจอีก เขายังไม่สามารถสร้างผลงานได้คุ้มค่าตัว เพราะฉะนั้นในตอนนี้เขาเหลือเวลาไม่มากแล้ว ซึ่งเขายังทำผลงานตามที่เราคาดหวังจากเขาไม่ได้เลยจริงๆ เออ เป็นไรอะซานโชอะ งงเหมือนกันนะ สองปีแล้วนะ เฮ้ย มึงยังปรับตัวไม่ได้อีกเหรอจังหวะเล่นก็ช้าไปหมด ไม่กล้าลากไม่กล้าเลี้ยงอ่ะ เวลาบอลไปอยู่ที่ซานโชนะ มันจะต้องช้าประมาณ หนึ่งถึงสอง จังหวะ เออ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เอริกเทนฮากคงต้องตัดสินใจแล้ว ว่าจะให้ปรับตัวอีกสักครึ่งฤดูกาลหรือปีหนึ่ง หรือไม่เอาแล้ว ปล่อยไปเลย จบๆ อืม คอมเมนต์มานะ ว่าจะเอาไงกับซานโชดี มาปิดท้ายกันกับเรื่องนี้ครับ ต้องบอกว่าพอเริ่มเข้าใกล้ช่วงเวลาของการเสริมทีมสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ ซึ่งจะเปิดทำการในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ มันก็จะมีข่าวของนักเตะหลายคนที่เชื่อมโยงกับแมนยูมากขึ้นเรื่อยๆ โดยคนล่าสุดที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทัพปีศาจแดงก็คือเมสันเมาท์กองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีของเชลซีนั่นเองครับ โดยในช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนี้มีรายงานข่าวจาก Daily Mail ว่าเมสันเมาท์กลายเป็นเป้าหมายหลักของเอริกเทนฮากสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ และบอสใหญ่ของแมนยูก็อยากที่จะเดินหน้าปิดดีลนี้ให้เร็วที่สุดก่อนที่อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลจะเข้ามาร่วมวงล่าตัวด้วย ซึ่งทางเชลซีได้ตั้งค่าตัวของเมาท์เอาไว้ที่ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ แต่แมนยูจะลองยื่นข้อเสนอไปก่อนที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ แล้วค่อยเพิ่มค่าตัวให้สูงขึ้นอีกหน่อย เพื่อเปิดทางในการต่อรองราคากันต่อไปครับ โดยเมสันเมาท์นั้นเหลือสัญญากับเชลซีอีกเพียงแค่ปีเดียว แม้ว่ามาริซิโอโปเชติโนกุนซือใหม่ของทีมสิงห์บลูจะชื่นชอบในตัวของเมาท์เป็นอย่างมาก และต้องการให้นักเตะต่อสัญญาออกไป แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเชลซีจะประสบความสำเร็จในการเจรจาสัญญาใหม่กับนักเตะหรือเปล่า หลังจากเคยล่มมาแล้วรอบหนึ่งช่วงซัมเมอร์ก่อน ซึ่งพอมันมีข่าวแบบนี้เด็กผีหลายคนก็ได้แต่มองบนทันทีและคิดว่าขายข่าวเอายอดอีกแล้ว แบบนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นจริงได้ แต่ไปไปมาๆล่าสุดเมื่อช่วงกลางดึกประมาณตีหนึ่งของไทย แต่เป็นตอนเช้าที่อังกฤษนักข่าวสายแมนยูที่น่าเชื่อถืออย่างเดวิดออนสตีน เทียร์หนึ่งจาก The Atlantic ได้ออกมายืนยันว่า เมสันเมาท์มีโอกาสย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริง และการเจรจาระหว่างสองสโมสรน่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ อย่างไรก็ตามทั้งสองสโมสรยังต้องหาจุดลงตัวร่วมกันของดีลนี้ และออนสตีนก็ย้ำว่าทัพปีศาจแดงยังคงมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่อยู่ รวมถึงยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องเทคโอเวอร์สโมสรด้วย เนี่ยเห็นไหมพอเทคโอเวอร์สโมสรมันช้ามันยังไม่จบสักที จะทำอะไรในตลาดซื้อขายมันก็ช้าตามไปด้วย ติดขัดไปหมด จริงๆนะ ถ้าเทคโอเวอร์เสร็จแล้วนะ สรุปทุกอย่างรู้เลย เอริกเทนฮากมีเงินเท่าไหร่ในการช้อปปิ้ง เมสันเมาท์ คิมมินแจ หรืออะไรก็ตามที่มันแบบมันดูมีความเป็นไปได้ ดูแบบจะย้ายจะย้ายมาได้เลยเนี่ย มันอาจจะจบเร็วก็ได้นะเว้ย อ่ะ อาเดียนอาราบิโอเงี้ย ฟรีอ่ะ เปิดตลาดปุ๊บย้ายมาเลยก็ได้ ถูกต้องไหมทุกคน เออเนี่ย พอพี่น้องเกลเซอร์แม่งช้า ทุกอย่างก็ช้าไปด้วยเลย เซ็งมาก เออ คอมเมนต์มาด่ามันที แล้วก็ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในทุกๆช่องทางของแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน ติชมกันได้เหมือนเดิมครับผม พรุ่งนี้จะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อ แต่วันนี้หมดหน้าที่ของพี่อ้นแล้ว ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า เสียงอู้อี้หน่อยนะ แพ้อากาศ รักษาสุขภาพกันด้วย อืม จุ๊บจุ๊บ